โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ ทุกคนจะต้องมีสิ่งหนึ่งติดตัวตลอดเวลาใช่ไหมคะเมื่อออกไปอยู่ข้างนอก นั่นก็คือกระเป๋าสตางค์ค่ะ เพราะกระเป๋าสตางค์ก็จะเก็บสตางค์ใช่ไหมคะ เพราะสตางค์หรือเงินเป็นสิ่งที่จำเป็นเมื่อเราต้องออกไปข้างนอก ดังนั้นการพกกระเป๋าสตางค์ก็เป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่ทำกันใช่ไหมคะ ในกระเป๋าสตางค์มันก็ไม่จะเก็บอย่างอื่นแล้วนะคะ นอกจากเก็บเงินแล้ว มันก็จะเก็บได้หลายอย่างเลย เพราะมันสะดวก ง่าย และก็รวดเร็ว ไม่ต้องคิดมากนะคะ ต้องการหาของใดก็แค่คว้ากระเป๋าสตางค์ขึ้นมาหยิบ แค่นี้ก็ได้ของที่ต้องการแล้ว แต่ก็มีข้อควรระวังนะคะ ของบางอย่างก็ไม่ควรเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ หัวข้อที่มาชวนคิดกันวันนี้ก็คือ ของอะไรบ้างคะ ที่เราควรห้ามเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ เราเคยสังเกตกันไหมคะ ว่ากระเป๋าสตางค์ของเรานั้น เราเก็บของมากมายจนกระเป๋าสตางค์ของเรามันเริ่มตุงๆ ทางที่มันไม่ได้เก็บเฉพาะเงินนะคะ มันมีทั้งแบงค์ มีทั้งเหรียญ ซึ่งจริงๆเราไม่ต้องมีเยอะก็ได้นะคะ มีแบงค์และเหรียญเพียงแค่พอใช้ก็พอ นอกนั้นก็เป็นของที่ไร้สาระ เราอาจจะเจอผู้หญิงหลายคนนะคะ ที่มักจะหงุดหงิดเพราะหาของในกระเป๋าไม่เจอสักที เนื่องจากของมันเยอะนั่นเองค่ะ บางทีก็หงุดหงิดใจหยิบไปหยิบมาของตกซะอีก สร้างความน่ารำคาญใจไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ ดีไม่ดีของหายยิ่งยุ่งเข้าไปใหญ่เลยนะคะ เรามาดูนะคะว่าอะไรนะที่ไม่ควรมาอยู่ในกระเป๋าสตางค์ของเรา ไม่ใช่แค่เราหาของยากเท่านั้นนะคะ แต่อาจจะนำมาซึ่งความย่ำแย่ทางการเงินของเราด้วยนะคะ สิ่งที่ไม่ควรมีอยู่5อย่างนะคะ ที่ไม่ควรเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ด้วยกันก็คือใบเสร็จค่ะ 2 บัตรเครดิต 3 โทรศัพท์มือถือ 4 สมุดบัญชีธนาคาร และ 5 สมุดเช็คนะคะ ใบเสร็จ ใบเสร็จนี่ปกติกระเป๋าสตางค์ของเราเนี่ยน้อยไปนะคะที่เปิดไปแล้วจะไม่เจอใบเสร็จ เพราะเวลาที่เรารับเงินทอนมา ก็จะมีใบเสร็จติดมาด้วยใช่ไหมคะ เราก็จะเก็บไว้ทั้งเงินทอนแล้วก็ใบเสร็จในกระเป๋าใบเดียวกัน ซึ่งไม่ได้บอกว่าเป็นขยะนะคะ การเก็บใบเสร็จรับเงินนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วค่ะ เพราะว่าใบเสร็จรับเงินนั้นเป็นหลักฐานสำหรับการขอคืนสินค้าได้นะคะโดยปกติถ้าเราไปซื้อของในห้างเนี่ยก็มีการบอกไว้นะคะ ถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ย เขาก็จะบอกว่าถ้าเราเก็บใบเสร็จเอาไว้ สามารถคืนได้ภายใน 7 วันนับจากวันที่เราซื้อของ ดังนั้นวันที่ในใบเสร็จก็จะเป็นสิ่งสำคัญนะคะสำหรับการขอคืนสินค้าได้ เราก็ต้องเก็บใบเสร็จเอาไว้นะคะ หรือเป็นข้อมูลในการคำนวณว่า ใบเสร็จรับเงินตัวนี้เป็นตัวที่เราจ่ายอะไรไปบ้าง แต่เราก็ไม่ควรจะเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์นะคะ เพราะใบเสร็จไม่ได้บอกแค่ราคาสินค้าเท่านั้นนะคะ แต่มันยังบอกตัวเลขของบัตรเครดิต 4 หลักท้ายนะคะสำหรับใครที่ จ่ายด้วยบัตรเครดิตนะคะ นอกจากบัตรเครดิต 4 หลักสุดท้ายแล้ว มันยังบอกชื่อนามสกุล ของผู้ซื้อด้วยนะคะ ถ้าเป็นใบกำกับภาษี ก็ยิ่งต้องระวังมากขึ้นนะคะ เพราะใบนี้จะเป็นใบเสร็จรับเงินแบบรายละเอียดที่มีรายละเอียดแบบเต็มนั่นเองค่ะ มันก็จะมีข้อมูลทุกอย่างอยู่ครบถ้วนเลยนะคะ ลองนึกภาพดูนะคะว่าถ้าวันใดวันหนึ่งกระเป๋าสตางค์ของเราหายไป แล้วคนเอาไปใช้ เพราะอาจจะมีความรู้อาจจะแฮ็ก เลขที่บัตรของเรา ไปได้นะคะ ก็อาจจะเกิดความสูญหายหรือความสูญเสียในอนาคตได้เลยนะคะ 2. บัตรเครดิตค่ะ ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะมีบัตรเครดิตนะคะ บางคนก็มีบัตรเครดิตหลายใบ หรือมีเกือบทุกธนาคารเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็เก็บง่ายที่สุดก็คือเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ของเรานี่แหละค่ะ เก็บทุกอย่างไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อความง่ายในการหยิบมาใช้ใช่ไหมคะ ดังนั้นการเก็บบัตรเครดิตไว้ในกระเป๋าสตางค์นี่ก็ต้องระวังนะคะ แน่นอนว่าถ้าเราสามารถแยกได้ก็จะดีไม่น้อยนะคะ เพราะบางคนมีบัตรเครดิตเยอะมากเลย แล้วเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็ทำให้เราค้นหาของได้ยากนะคะ และยิ่งสำคัญก็คือถ้าเกิดกระเป๋าหายขึ้นมาแล้วก็ เราต้องโทรอายัดบัตรเครดิตที่มีอยู่หลายธนาคาร ไหนจะเบอร์โทรต้องมานั่งค้นหาเบอร์โทรอีกนะคะ ในการติดต่อ และต้องติดต่อด้วยความรวดเร็วนะคะ เกิดมีการเอาไปใช้บัตรขึ้นมาเนี่ย หรืออายัดบัตรไม่ทันเนี่ย ก็จะเกิดปัญหาในภายหลังได้นะคะ ชีวิตก็จะวุ่นวายมากเลย ถ้าเกิดมีกระเป๋าสตางค์หายไปเนี่ย การจะอายัดแต่ละบัตรได้นี่ ถึงแม้ว่าจะไม่ยากนะคะ แต่มันก็เสียเวลาในการค้นหาในการดำเนินการ ทำให้เรื่องชีวิตของเรานี่มันยากขึ้นนะคะ ดังนั้นเวลาออกนอกบ้าน นอกจากบัตรประชาชนแล้ว เราก็จะพกบัตรเงินสด สำหรับกดเงินนะคะ แล้วก็บัตรเครดิต เอาแค่นี้ก็พอนะคะ แล้วก็ควรจะแยกเอาไว้ จากกระเป๋าสตางค์ของเรานะคะ ทำให้เราสามารถควบคุม การใช้จ่ายของเราได้ด้วยนะคะ 3. โทรศัพท์มือถือค่ะ กระเป๋าตังค์สมัยนี้เนี่ยก็เริ่มมีแบบที่เราสามารถเป็นกระเป๋าสตางค์ที่มีใบใหญ่ขึ้น สามารถใส่มือถือได้ด้วย ทำให้เราสะดวกในการเก็บนั่นเองค่ะ เก็บสตางค์ด้วย เก็บโทรศัพท์มือถือไว้ด้วย เก็บในที่เดียวกัน ก็เป็นความสะดวกในการพกพาใช่ไหมคะ แต่ลองนึกภาพนะคะ ถ้าเกิดกระเป๋าสตางค์หายขึ้นมาแล้วก็ ไหนจะเงิน ไหนจะบัตรเครดิต ไหนจะโทรศัพท์ ที่เราจะต้องติดต่อเพื่อขออายัดบัตรต่างๆของเรา ก็จะทำได้ลำบากขึ้นนะคะ เพราะโทรศัพท์ได้อยู่ในกระเป๋าสตางค์เสียอีก ต่อไปก็จะติดต่อสื่อสารหาใครไม่ได้เลยนะคะ ทางที่ดีก็ควรจะเก็บแยกไว้ทั้งหมดเลย ดีที่สุดนะคะ ถ้าหายไปก็เฉพาะแค่กระเป๋าสตางค์ใบเดียว อย่างน้อยก็คือแค่เงินในกระเป๋านะคะ แต่ไม่มีของอื่นหาย น่าจะปลอดภัยกว่าใช่ไหมคะ 4. สมุดบัญชีธนาคารค่ะ ในกระเป๋าสตางค์ ที่เราใส่นี้นอกจากมือถือแล้ว บางคนก็มีขนาดใหญ่ พอที่จะใส่สมุดบัญชีธนาคารด้วยนะคะ และบางคนก็มีหลายบัญชี หลายธนาคารอีกต่างหาก แบบนี้ถ้าเกิดกระเป๋าตังค์ของเราหายขึ้นมา สมุดบัญชีของเราก็จะหายด้วยนะคะ การติดตามหรือการฉ้อโกงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต จากสมุดบัญชีของเราหายไปเนี่ย ก็ค่อนข้างจะเสี่ยงพอสมควรนะคะ ดังนั้นถ้าเราจะไปธนาคารก็หยิบเฉพาะแบงก์นั้นไปนะคะ ไม่ต้องหยิบไปทุกธนาคาร เอาเฉพาะแบงก์ที่เราคิดว่าจะไปใช้บริการ และยิ่งสมัยนี้เนี่ย การติดต่อแบงก์นี้ก็ยิ่งน้อยลงนะคะ เราก็จะใช้พวก internet banking มากขึ้น ดังนั้นการพก บัญชีธนาคารเนี่ยก็เอาเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือสมุดเช็ค สมุดเช็คนี่อาจจะไม่ได้มีทุกคนนะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำธุรกิจ หรือคนที่ต้องทำการใช้จ่ายอะไรบางอย่าง ที่ต้องใช้สมุดบัญชีที่เป็นลักษณะของสมุดเช็คนะคะ ดังนั้นลักษณะแบบนี้ก็ไม่ควรจะเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์นะคะ เพราะถ้าเกิดหายขึ้นมา เราจะบอกว่าก็เป็นสมุดเช็คเปล่า ไม่น่าจะมีอะไรมั้ง เพราะยังไม่มีลายมือ ยังไม่มีตัวอักษรใดๆในการเบิกเงิน ในสมุดเช็คเลย ก็ไม่ได้แปลว่าโจรที่เขาขโมยไปได้เนี่ยจะใช้ประโยชน์ไม่ได้นะคะ เพราะในสมุดเช็คนั้นเนี่ยมันก็จะมีรหัสธนาคารรายละเอียดต่างๆอีกค่อนข้างมาก มันก็อันตรายอยู่ดีละค่ะ ยังไง ก็ควรจะเก็บแยกไว้ต่างหากน่าจะปลอดภัยกว่านะคะ นั่นก็คือ 5 สิ่งด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบเสร็จ บัตรเครดิต โทรศัพท์มือถือ สมุดบัญชีธนาคาร สมุดเช็ค เราก็ควรจะแยกเก็บไว้ต่างหากนะคะ และพกเฉพาะที่จำเป็นต้องใช้ อย่างบัตรเครดิตเนี่ย ถ้าเราไม่จำเป็นต้องใช้ เราก็ไม่ควรจะพกไปนะคะ ถ้าเราคิดว่าจะใช้อะไรสักอย่าง เราค่อยพกบัตรเครดิต แบบนี้ได้2ต่อนะคะ บัตรก็ไม่หาย และก็ควบคุมค่าใช้จ่ายได้ด้วยนะคะ นอกจาก 5 สิ่งที่เราพูดไปแล้วนะคะ กระเป๋านั้นก็ควรจะเก็บสตางค์ใช่ไหมคะ ก็คือเก็บเงินนั่นเอง ดังนั้นเมื่อเราจะเก็บเงินไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็ควรจะเก็บไว้พอสมควรนะคะ พกเงินสดไว้เยอะเกินไปก็ไม่ดีนะคะ การพกเงินสดในกระเป๋าสตางค์มากเกินไป เป็นตัวกระตุ้นให้เราใช้จ่ายเงินเยอะขึ้นนะคะ ทำให้เราเกิดความสิ้นเปลืองโดยใช้เหตุค่ะ เห็นแบบนี้แล้วอาจทำให้เราใช้เงินเยอะขึ้นนะคะ ดังนั้นการพกเงินสดก็เอาเฉพาะที่เราต้องการจะใช้จ่ายและมีเผื่อเหลือไว้สักนิดนึงนะคะ เผื่อจำเป็นฉุกเฉิน ดังนั้น ข้อสำคัญก็คือพกเงินสดพอสมควร เราจะได้ซื้อเฉพาะสิ่งที่จำเป็น ไม่ใช่เห็นอะไรก็อยากซื้อไปหมด แบบนี้เงินอาจจะหมดกระเป๋าสตางค์ได้นะคะ และข้อสำคัญก็คือถ้าเกิดกระเป๋าสตางค์ของเราหายเนี่ย ก็จะมีแค่เงินส่วนหนึ่งจำนวนไม่มากนักที่หายไป ไม่ใช่เงินส่วนใหญ่หรือเงินก้อนโต ก็จะไม่ค่อยรู้สึก กังวลใจมากขึ้นนะคะ นอกจากเงินสดที่ไม่ควรจะพกเยอะแล้ว กุญแจบ้านนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ก็ไม่ควรจะใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์เหมือนกัน เพราะถ้าเกิดเราต้องเข้าบ้านไม่ได้เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเกิดกระเป๋าสตางค์ของเราหาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ควรจะเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ คนส่วนใหญ่ก็ชอบเก็บกันนะคะ ก็คือเลขรหัสสำหรับกด ATM มั่ง กดบัตรเครดิตมั่ง ก็ไม่ควรจะพกไว้ในกระเป๋าสตางค์นะคะ แยกไว้ต่างหาก แล้วมันก็จำไว้ในสมองของเราค่ะ ก่อนจะออกไปกดใช้บริการ ก็จำไว้เลยว่าเราต้องใช้เลขรหัสอะไร แค่4ตัวเองนะคะ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ นั่นก็คือเทคนิค ของการ ไม่เก็บของบางอย่างไว้ในกระเป๋าสตางค์ ก็ทำให้เราค้นหาของได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไม่ต้องพกกระเป๋าใบตุงนะคะ แล้วถ้าเกิดกระเป๋าสตางค์หายขึ้นมาเนี่ย เราก็จะรู้สึกไม่ค่อยเสียดายมากนักนะคะ เพราะเราเก็บเงินสดพอประมาณ แล้วก็ไม่มีของที่มันจำเป็นหรือของสำคัญในกระเป๋าสตางค์ของเรานะคะ ก็ทำให้เรารู้สึก แก้ไขปัญหาได้ง่ายขึ้นถูกไหมคะ และเมื่อเราติดตาม ในการแจ้งความเนี่ยก็จะไม่ยุ่งยากมาก เพราะเรามีของที่หายไปเพียงแค่ไม่กี่อย่างนั่นเองค่ะ ลองคิดดูนะคะว่าต่อไปนี้เนี่ย เอกสารต่างๆที่สำคัญเมื่อได้รับมาแล้วเนี่ยก็ควรจะเก็บไว้ต่างหาก นอกจากกระเป๋าสตางค์ของเรานะคะ อย่าเก็บรวมไว้ที่เดียวกัน จะได้ไม่หายแล้วหายไปทั้งหมดนั่นเองค่ะ หวังว่าเนื้อหาที่ฟังวันนี้จะทำให้เราคิดนิดหนึ่งนะคะ ก่อนจะเก็บอะไรในกระเป๋าสตางค์ของเรา เพื่อให้เราใช้จ่ายเงินได้น้อยด้วยนะคะ เป็นการควบคุมรายจ่ายอย่างหนึ่ง และก็ไม่ต้องกลัวของหายด้วยค่ะ เพราะของเราที่เก็บแยกไว้ต่างหากแล้วนั่นเอง ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใน EP หน้า สวัสดีค่ะ